สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ ผมก็พาทุกท่านมาเที่ยว สถานที่อีกที่หนึ่งนะครับ เป็นแลนด์มาร์คของราชบุรีที่อะไรนะ
ลับแลพี่เขางู
เมืองลับแลเขางูนะครับที่ราชบุรีไปดูกันครับ
ใช่ แต่ตอนนี้ไม่รับแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่รับแล้วนะ เขางูนะครับ มี กาแฟนะครับ โอ้มี เอ ที เอ ดี วี ด้วย ซึ่งสถานที่แลนด์มาร์คนี้ผมก็เพิ่งเคยมานะครับทุกคน <laughs> อุทยาน อุทยานลับแลเอ้ยไม่ใช่เขาลับแล อะไรวะอุทยานหินเขางู นะครับที่เขาเรียกว่าเมืองลับแลนั่นเอง มันเหมือนเป็น ภูเขาที่โดนระเบิดเป็นชั้นหิน ใช่ไหม นะครับบรรยากาศมันก็จะเงียบและร่มเย็นเป็นสุขมากๆเลย สูงนะครับ สูงมากๆ น่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆว่าเหมือน อันนี้มัน มันระเบิดหรือเปล่า เหมือนเหมือนระเบิดหินนะ ระวังน้ำลึก ถ้าใครจะลงมา สวยมากเลยทุกคน สวยมากมาก มี เอ ดี วี ให้เช่าด้วยเหรอ อ่ะที่นี่เขามี เอ ดี วี ให้เช่าด้วยเหรอ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหงานดี งานดีอ่าโอเคโอเคครับครับ อ่า ก็ เป็นอีกที่หนึ่งนะครับอุทยานหินเขางูนั่นเองนะครับซึ่งเป็นอ่าแลนด์มาร์คของจังหวัดราชบุรีถ้าใครได้มาก็ ลองแวะมาดูอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับอ่า เป็นสถานที่อ่า เหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวนะครับ คิว อาร์ นะครับเข้าไปดูลิงก์ได้เลย นี่ สูงครับสูง ก็สวัสดีครับทุกคนนะฮะก็มาราชบุรีก็อย่าลืมมาแวะเมืองลับแลเขางูนะครับ นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับ เป็นชั้นหินซึ่งเหมือนคล้ายๆว่าบนภูเขา อ่าที่เป็นเวิ้งเข้าไปนู่นนะฮะ แต่ผมไม่ได้เอาโดรนขึ้นนะครับ เอาโดรนมาด้วยนะฮะ แต่ไม่ได้เอาโดรนขึ้นนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ขออนุญาตนะครับ กลัวจะมีปัญหานะครับ ที่แรกว่ากะว่าจะเอาโดรนยิงไปนู่นเลย แล้วก็ insert มานะครับ แต่ไม่มีเวลาขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ เมืองลับแล เขางูนะฮะอย่าลืมนะฮะแวะมาดู บรรยากาศเงียบช่วงเย็นๆนี่ก็โอเค ถือว่าโอเคครับ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า อุทยาน อุทยานหินเขางูนั่นเองนะครับ เมืองลับแล
สะกดให้ถูกสะกดให้ถูก
<laughs> อุทยานหิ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 นนะฮะ อุทยานหินเขางูนะครับนะโอเคนะครับ <laughs> พูดชัดนะพูดชัดอยู่
เรื่องเรื่องถนัดกับเรื่องที่ไม่ถนัดนี่มัน
อ่ะ ทีนี้อีกหนึ่งแลนด์มาร์คเราก็จะเป้าหมายไปที่กรุงเทพไปเนาะเพราะว่าตอนนี้มันห้าโมงแล้วนะครับนะฮะโอเค
ใช่ อันนี้เลยเวลาแล้ว
เลยเวลาเลยเวลาโอเคครับไป มี เอ ดี วี ให้เช่าด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับตัวนี้ สวัสดีครับไป let's go come go back เมืองกรุงเทพอ่า
ก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ท่านใดมาเที่ยวจังหวัดราชบุรีก็
โอ้ อ้าว
อย่าลืมแวะมาเที่ยวดูนะครับช่วงเย็นๆได้ยิ่งดีครับ
นั่นน่ะเจ้าของ เจ้าของก็ถ่ายรูปอยู่ตะกี้
บรรยากาศดีครับ ก็ฝากติดตามช่องทางหนุ่มคลิปบันเทิงให้ด้วยนะครับ
เจ้าของเขาถ่ายรูปอยู่ Let's go กับกรุงเทพเรา